พี่น้องผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที เพราะฉะนั้นพี่น้องครับก็ สู้เต็มที่ทำเต็มที่ถ้าพี่น้องยังสู้อย่างนี้ ผมไม่มีถอยครับ พี่น้องยังสู้ไหมครับ พี่น้อง พี่น้องอยากได้ผมกลับไปรับใช้ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเข้ากรุงเทพไหลเป็นแม่น้ำสีแดงเข้ากรุงเทพด้วยกันไหมครับ พี่น้องซ้อมไว้นะครับ เที่ยวนี้พี่น้องซ้อมกันไหลเข้ากรุงเทพเป็นแม่น้ำสีแดง แต่ถ้าเลือกเที่ยวนี้ ยังไม่ชนะ เที่ยวนี้ พี่น้อง เขายังแกล้งผมไม่เลิก ผมจะร่วมอยู่ในการไหลเข้ากรุงเทพไปกับพี่น้องครับ ให้ปฏิวัติก็ไม่ถอยครับพี่น้องอย่าถอย ถ้าปฏิวัติแล้วได้เจอกันแน่นะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กันนะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กันนะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กัน